มาอีกแล้ววันนี้มาอัปเดตบ้านไปถึงไหนแล้ว มารอบนี้ ฟ้า มาชมอัปเดตบ้านกันเนาะค่ะไปฮอดไซอะ ข้างนอกหน้าต่างจะใส่บัวเนาะค่ะ ใส่บัวเรียบร้อยแล้ว ก็เดินชมไปเรื่อยๆ ทางเข้าบ้าน ทางเข้าบ้าน วันนี้งานฝาเสร็จเนาะค่ะพี่น้อง งานฝาเสร็จเรียบร้อยฉาบเรียบร้อยนะคะ งานฝาเสร็จแล้วก็ฉาบเรียบร้อย เพิ่งเสร็จวันนี้นะคะงานฝา ฝาจนทางเข้า บ้านเย็นสบายน่าอยู่มาก ตรงนี้จะมีรอยแตกร้าวนิดนึง พอเป็นงานแก่นะคะแต่เขาก็จะแก่เองละ เนี่ยจะมีรอยร้าว บางที่เขาอาจจะ น้ำกระปูนบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ห้องนั่งเล่นมาดูฟ้าห้องนั่งเล่น เป็นฝ้าโดมเนาะค่ะพี่น้อง งานฝาเสร็จเรียบร้อยนะคะงานฝาเสร็จเรียบร้อย ไป ชมห้องครัวกัน ชมงานฝาห้องครัวสิ งานฝาห้องครัว เพิ่งเสร็จวันนี้เนาะค่ะ เสร็จส่งบ่ายๆฉาบเรียบร้อยนะคะห้องงานฝาห้องครัว ต่อไปจะเป็นงานอันนั้นเนาะค่ะพี่น้อง งานหยังก็ค่ะ ทาลอกพื้นเนาะ แล้วก็สร้างปูกระเบื้องจะเข้ามา อันนี้ทางงานที่ทางงาน ชมงานฝา ห้องนอน ห้องนอน ห้องนอนน้อยห้องนอนเล็กมี2ห้อง งานฝาเรียบร้อยนะคะ ฉาบเรียบร้อย งานฝาข้างนอกเสร็จเรียบร้อย โดยเฉพาะในห้องน้ำเนาะค่ะจะเป็นงาน อาจจะเป็นห้องที่เพิ่น ปูกระเบื้องเนาะ งานปูกระเบื้องรับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง2 นาที อันนี้ห้องเล็กอีกห้องงานฝา เสร็จเรียบร้อย สาวมาขอเงิน <laughs> แป๊บนึงลูก2 นาที ตัวนี้ก็จะเป็น ห้องนอนใหญ่งานฝาเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวพาชมงานบัวข้างนอก หลังจากฝาออกมาฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะยังแต่ในห้องน้ำ นี่จะเป็น ตรงนี้จะปูไว้นะเนาะปูอะไรนะ หินแกรนิตหินหยาบ เนี่ย ตรงที่เว้นช่องๆไว้ งานบัว จะเป็นบัวสำเร็จเนาะค่ะพี่น้อง เป็นบัวสำเร็จที่เขาเอาปูนแปะข้างในแล้วเขาก็จะมาทาบแล้วเขาก็ยิงอันนี้ใส่ ยิงน็อตใส่นะคะ เป็นบัวสำเร็จ งานบัว ตรงนี้ก็จะเป็นในนน ปูหินหยาบเนาะค่ะเนี่ยที่เว้นไว้ ปูหินหยาบเนี่ย ชมงานบัวข้างนอก ฝาข้างนอกจะเป็นฝาแบบนี้เนาะ เป็นบัวสำเร็จที่เขามาแปะแล้วก็ยิงเนาะค่ะเนาะ อันนี้หน้าต่างห้องน้ำ ทาง หลังบ้าน ฝาเป็นอันเสร็จเรียบร้อยยกเว้นแต่ในห้องน้ำเนาะคะพี่น้อง ฝาบัวหน้าต่างเนาะก็เสร็จเรียบร้อย ยกเว้นในห้องน้ำเขาก็ยังตกลงกันอยู่ว่าจะเป็นงานของ อาจจะเป็นปูกระเบื้องเฮ็ดน้ำหรือว่าปูกับ เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นตกลงกันจั่งใดเนาะ บ่ได้เอามีดมากินหรอก บ้านสูง60เซนเนาะค่ะ บ้านสูง60เซน โอเค เอาค่ะ เดี๋ยวจังใดก็ค่อยอัปโหลดบ้านให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ เริ่มปูกระเบื้องอหย่างแบบนี้เนาะค่ะ ทำมาลุ้นกันว่าจะเอากระเบื้องแบบไหน <laughs> เป็น interesting part เนาะค่ะ ช่วงปูกระเบื้องเนาะว่าเราจะเลือกจั่งใด แต่ปกติก็เลือกธรรมดานะคะ บ่ได้ เอาอหย่างแบบ special เลือกแบบธรรมดาเนาะค่ะ เนี่ยเขาเริ่มเคลียร์ออกไปให้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวก็จะปูกระเบื้องแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ